บางครั้งบางครา คนเราคงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้พักผ่อนร่างกายและจิตใจ นั่งดื่มด่ำบรรยากาศกับเครื่องดื่มสักขวด ยิ่งถ้าเป็นเครื่องดื่มดีๆที่ใช่ ก็อาจจะช่วยเติมแต่งสีสันชีวิตได้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่านอกจากคุณภาพของเครื่องดื่มที่ยอดเยี่ยมแล้ว ปัจจัยที่จะรีดเร้นรสชาติ และคุณภาพเครื่องดื่มให้สูงขึ้นไปอีกนั้น คืออะไร ใช่ค่ะ แก้วถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยเพิ่มมิติในการดื่มให้กับเรามากโขเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งกับช่อง Al Society โดยในวันนี้เรามีเกร็ดความรู้ที่น้อยคนนักจะทราบ ในเรื่องของการเลือกแก้วให้เหมาะกับเครื่องดื่มมาฝากคุณผู้ชมด้วย คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่าแก้วไม่ใช่แค่ภาชนะสำหรับใส่เครื่องดื่มเท่านั้น แต่แก้วมันยังมีผลที่ทำให้เมนูเครื่องดื่มของเราดูสวยงาม น่ามอง และน่าดื่ม อีกทั้งยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเมนูนั้นอีกด้วยนะคะ ร้านไหนที่เลือกนำแก้วสวยๆมาใช้ เขาก็สามารถอัพราคาเครื่องดื่มขึ้นไปได้อีกด้วย นอกจากนี้แก้วสวยๆ มันก็ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของร้านให้ดูดีมีระดับขึ้นมา ทำให้บนโต๊ะอาหารดูสวยงามเจริญตา เย้ายวนใจให้ลูกค้าหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายได้อีกด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแก้วที่เราพูดถึงมีอะไรบ้าง งั้นอย่ารอช้าไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด อย่างที่เราทราบกันดีว่าเครื่องดื่มมีหลากหลายประเภท ฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเลือกแก้วให้เหมาะกับเครื่องดื่มค่ะ เพราะการเลือกแก้วที่เหมาะกับประเภทเครื่องดื่มนั้น มันจะช่วยรักษาคุณสมบัติพิเศษของเครื่องดื่มไว้ได้ยังไงล่ะคะ วันนี้เราเลยคัดแก้วมา10แบบ ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ มาเริ่มกันที่แก้วแรก แก้วมาตินี่ ในปัจจุบันมีการนำแก้วมาตินี่มาใส่เหล้าค็อกเทลและเหล้าเพียวๆกันค่อนข้างมาก จนเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป ว่าเป็นแก้วสำหรับยุคใหม่ไปแล้วล่ะค่ะ แก้วมาตินี่เป็นแก้วที่มีการออกแบบให้มีก้านทรงยาว และมีตัวแก้วไว้ใส่เหล้า ถือว่าเป็นแก้วที่มีความคลาสสิกค่อนข้างมากอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ แก้วมาตินี่จะมีอยู่2ขนาดด้วยกันคือ แบบซิงเกิลมาตินี่ขนาดความจุ 2-3 ออนซ์และแบบ double มาตินี่ขนาดความจุ 3-4 ออนซ์สามารถใส่เหล้าได้ 2-3 ตัวค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 2 แก้วค็อกเทล เป็นแก้วที่ออกแบบมาไว้ใส่เครื่องดื่มค็อกเทลเป็นหลัก โดยเขาจะไม่นิยมใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เพราะมันมีความจุเพียงแค่ 6-7 ออนซ์เท่านั้น เหมาะสำหรับเครื่องดื่มที่ต้องการเน้นสีสันและรสชาติที่คงที่ เขาจะนิยมใส่แก้วชนิดนี้ค่ะ ตัวที่ 3 แก้วบรันดี แก้วนี้จะนิยมใช้ใส่บรันดี หรือเหล้าตัวเดียวเพียวๆ ที่เน้นด้วยกลิ่นหอม แก้วบรันดีถูกออกแบบมาให้ถือด้วยฝ่ามือ เพราะต้องการให้มีการถ่ายอุณหภูมิความร้อนจากตัวเราไปสู่แก้ว เมื่อน้ำเหล้าในแก้วอุ่นขึ้น ก็จะส่งกลิ่นหอมพวยพุ่งออกมาด้วยนั่นเองค่ะ ตัวที่ 4 แก้วมัก มันเป็นแก้วเบียร์ที่มีหูจับค่ะ นิยมนำไปใส่เบียร์สดตามเทศกาลหรืองานเลี้ยงต่างๆ เรื่องของความจุนั้นไม่มีกฎตายตัวค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้า ยิ่งขนาดของแก้วใหญ่เท่าไหร่ ก็จะยิ่งใส่เบียร์ได้มาก ขนาดความจุโดยประมาณจะอยู่ที่ 10-14 ออนซ์นะคะ ตัวที่ 5 แก้วไวน์แดง โดยปกติแล้วแก้วไวน์แดงที่เห็นนี้จะเหมาะกับไวน์แดงต่างชนิดกัน โดยภาพรวมก็สามารถใช้ได้ทั่วไป ลักษณะของแก้วที่ดีต้องมีความใหญ่เพียงพอที่จะรินไวน์ได้ประมาณ 2-3 คำ นั่นก็คือห้ามเกินครึ่งแก้วเด็ดขาด เวลาผู้ดื่มต้องการได้กลิ่นหอมของไวน์อย่างชัดเจน จะต้องมีการกระตุ้นด้วยการแกว่งแก้ว ฉะนั้นแก้วไวน์แดงที่ดีจะต้องออกแบบมาให้ทำสิ่งเหล่านี้ได้ ความจุก็ประมาณ 8-10 ออนซ์ค่ะ ตัวที่ 6 แก้วไวน์ขาว แก้วไวน์ขาวจะมีขนาดเล็กกว่าแก้วไวน์แดงค่ะ คุณสมบัติของแก้วไวน์ขาวคือไม่ต้องการให้ไวน์มีการถ่ายเทอากาศมากนัก หรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าการหายใจนั่นแหละค่ะ และในทางปฏิบัติ เราอาจใช้แก้วไวน์ขาวนี้ใส่ไวน์แดงชนิด House Wine หรือไวน์ที่ขายเป็นแก้วได้เช่นกันนะคะ และก็ยังใช้ใส่ค็อกเทลบางชนิดที่มีไวน์ผสมก็ได้เช่นกันค่ะ ความจุของแก้วนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7-9 ออนซ์นะคะ ไปต่อกันที่ตัวที่ 7 แก้วร็อกหรือแก้ว Old Fashion หลายคนเรียกว่าเป็นแก้วทรงมูทูสไตล์โบราณหน่อยๆ นั่นก็ถือว่าถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว แก้วชนิดนี้นิยมใส่น้ำแข็งก้อน แล้วราดด้วยเหล้าตัวเดียวหรือ 2 ตัว ลงไปในสไตล์ On the Rock นะคะ ต่อมาตัวที่ 8 แก้วไฮบอล เป็นแก้วทรงสูงที่มีรูปทรงมาตรฐาน ใช้ได้ในทุกที่ทุกโอกาส น่าจะเป็นแก้วที่เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์เลยทีเดียวค่ะ มีความจุอยู่ที่ประมาณ 8-10 ออนซ์ เครื่องดื่มค็อกเทลที่มักใช้แก้วชนิดนี้ ก็เช่น Bloody Mary เป็นต้นค่ะ ตัวที่ 9 แก้วทิวลิปแชมเปญ จุดประสงค์หลักก็คือไว้ใส่แชมเปญ เพราะต้องการอวดฟองสวยๆ และต้องการเก็บก๊าซในแชมเปญให้นานขึ้น ความจุของแก้วจะประมาณ 6-7 ออนซ์ค่ะ หากมีการนำไปใส่เครื่องดื่มค็อกเทล ก็มักจะเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสม sparkling wine นะคะ ตัวสุดท้ายตัวที่ 10 แก้วแชมเปญ saucer ปัจจุบันเมื่อมีการจัดงานเลี้ยงหรูๆ เขาจะนิยมนำแก้วแชมเปญ saucer นี้มาตั้งวางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ และเมื่อเท sparkling wine ลงบนแก้วใบที่อยู่บนสุด น้ำสีเหลืองทองนั้นก็จะไหลลงมา เหมือนม่านสีทองอำพันดูสวยงามมากค่ะ แต่เขาก็จะไม่นิยมนำไปใส่แชมเปญ เพราะมันจะทำให้ฟองสวยๆ หายไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ เครื่องดื่มค็อกเทลที่ใช้แก้วนี้ก็จะเป็นพวก gimlet นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเลือกแก้วให้เหมาะกับเครื่องดื่มที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ บางคนคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องออกงานสังคม เรื่องพวกนี้เรารู้ไว้ก็เป็นผลดีกับตัวเราอย่างแน่นอนค่ะ ใน EP นี้เราก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ครั้งหน้าจะมีเกร็ดความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ วันนี้ Al Society ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ